Magic of Healing สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับคลิป random นะคะ ไม่รู้ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคนที่ผ่านเข้ามาฟัง แล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิป random นะคะ อาจจะเป็นพลังงานโดยรวมอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แล้วก่อนอื่นเลยเรามาเช็ค energy ก่อนว่าคนที่ผ่านมาเจอ random นี้นะคะ มีความเกี่ยวข้องเป็นลัคนาราศีอะไรบ้าง หรือมีอะไรที่จะบอกได้บ้างว่าพลังงานนี้เป็นของคุณ ชาวราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเลข1วันเดือนปีเกิดอะไรก็ได้นะคะ ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูมีความเกี่ยวข้องกับเลข5แล้วก็ชาวราศีธาตุไฟอีกเหมือนเดิมมีความเกี่ยวข้องกับเลข1นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นพลังงาน energy ของคนที่อยู่ในชาวราศีธาตุไฟธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกมีความเกี่ยวข้องกับเลข3และชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ เอาล่ะ ถ้าคุณมีอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ตรงกับที่บอกไปเมื่อสักครู่พลังงาน random นี้อาจจะเป็นพลังงานของคุณนะคะ มาค่ะไพ่อยากบอกอะไร คุณเพิ่งสูญเสียอะไรไปหรือเปล่าคะ คุณเพิ่งสูญเสียคุณกำลังจมจ่อมอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกที่มันพร่ามัวมืดมน หาทางออกไม่เจอจมอยู่กับความสับสนเพราะรู้สึกเสียดายแล้วมันก็เหมือนเป็นอะไรที่ซ้ำแผลเก่าของคุณ คุณปกป้องตัวเองมาโดยตลอดคุณระมัดระวังตัวมาโดยตลอดแต่คุณก็ยังเจออะไรเก่าๆอะไรเดิมๆความไม่ชัดเจนความคลุมเครือ มองว่าหลายๆคนที่ผ่านมาฟัง random เนี้ยช่วงนี้คุณจะมีเซนส์สัญชาตญาณที่รุนแรงมากๆสามารถสัมผัสอารมณ์ความรู้สึกของคนรอบข้างได้แล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจทำก็มองว่าเป็นสิ่งที่เซนส์หรือสัญชาตญาณของคุณบอกให้คุณทำและนั่นมันไม่ผิดเลยค่ะและนั่นเป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจไม่พลาดเลยค่ะให้เชื่อมั่นเซนส์และสัญชาตญาณของตัวเองนะคะหลายๆคนน่ะจริงๆแหละมองว่าเพิ่งผ่านเหตุการณ์อะไรมาเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งในเรื่องของความสูญเสียหรือการที่คุณเพิ่งปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิตแล้วคุณเลือกตัวเองเลือกที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยตัวเองเพราะคุณเลือกได้เพราะคุณเลือกเองและเป็นสิ่งที่คุณรังสรรค์ชีวิตของคุณมาอย่างดีคือคุณอาจจะรู้สึกเสียดายคุณอาจจะรู้สึกว่ามันซ้ำแผลเก่าแผลเดิมแต่ครั้งนี้มองว่ามันไม่เหมือนครั้งที่ผ่านๆมา คุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณแน่วแน่มากขึ้นว่าในสิ่งที่คุณตัดสินใจอ่ะ มันไม่พลาดแน่นอน แล้วมันจะมีสิ่งที่ดีมาแทนที่แน่นอน มองว่าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่ คุณชัดเจนกับตัวเองอะว่าคุณต้องการอะไรหรือว่าคุณไม่ได้ต้องการอะไรในชีวิต เพราะคุณมองว่าไม่ว่าจะมีใครเข้ามาหรือจะมีใครออกไป คุณก็ยังเหลือตัวคุณอยู่ เพราะที่ผ่านมาคุณก็ผ่านอะไรมาด้วยตัวเองตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วกับการที่คุณเพิ่งจะปล่อยอะไรออกจากชีวิตไป ก็มองว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อชีวิตคุณขนาดนั้น ถือว่าเป็นความรู้สึก ความคิด ที่ดีมากๆ ที่คุณคิดหรือว่ารู้สึกแบบนี้ มันอาจจะมีความเจ็บปวดเสียใจอยู่บ้างอะแต่หลังจากนี้มองว่าคุณจะปกป้องตัวเองหนักกว่าเดิมอะคุณจะแบบ คีปความรู้สึกตัวเองได้ดีกว่าเดิมอะเอาประสบการณ์ เอาเหตุการณ์ที่ผ่านมา มาสะสมไว้เพื่อที่จะไม่ให้วนอยู่กับเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆอีกต่อไป แล้วมองว่าสิ่งที่คุณเพิ่งปล่อยไป สิ่งที่คุณเพิ่งเจ็บปวดเสียใจ มันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณอีกแล้วอะ เพราะหลังจากเนี้ยคุณเหมือนคุณจะเข้าสู่โหมดใช้ชีวิตแบบสันโดษ ไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับใคร อยู่กับตัวเอง ทำความเข้าใจกับตัวเอง เหมือนอยู่แบบปลีกวิเวกไปเลย มันไม่ใช่เพราะคุณหนีความรู้สึกหรือความเจ็บปวด แต่นั่นคุณกำลัง หนีไปเพื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อใคร แล้วมองว่าคุณน่ะ จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ รู้จักและเข้าใจในความต้องการของตัวเอง กล้าที่จะตัดอะไรที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตออกไป กล้าที่จะเลือกความยุติธรรมให้กับตัวเอง กล้าที่จะตัดสินใจด้วยความแน่วแน่และเด็ดขาด แล้วมองว่าสิ่งที่คุณเพิ่งเสียไปเอาล่ะ พอเสียไปแล้วอะ เหมือนสิ่งสิ่งนั้นเขายังต้องการคุณ สิ่งสิ่งนั้นเขายังอยากที่จะวนกลับมาหาคุณเหมือนบูมเมอแรงอะ พอคุณเคว้งออกไป พอคุณ โยนออกไป มันก็จะวนกลับมาหาคุณ แต่มองว่ารอบนี้คุณไม่เอาแล้วนะ ฉันตัดแล้วตัดเลย ตัดแล้วตัดจบตัดขาดไม่ต้องกลับมา คือคุณจะไม่เคว้งออกไป เพราะคุณรู้ว่ามันจะกลับมา เหมือนคุณจะแบบฝังลงดินไปเลย เพื่อที่จะไม่ให้แบบกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกเป็นแบบนั้นน่ะ คือรอบนี้คุณชัดเจนมากๆ คุณ judgment คุณตัดสินเลยว่าไม่ no ไม่เอา ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรกันอีกแล้ว ต่อให้ สิ่งสิ่งนั้นจะอยากกลับเข้ามามากแค่ไหน คุณก็จะไม่เปิดโอกาสให้สิ่งสิ่งนั้นเข้ามา เพราะคุณรู้ว่าการที่มีสิ่งนั้นมันไม่ได้ทำให้คุณมีความสุข ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง พอคุณปล่อยไปแล้ว คุณจะรู้สึกว่าเหมือนชีวิตได้เกิดใหม่ เหมือนชีวิตได้เริ่มใหม่ เหมือนได้นับหนึ่งใหม่ แล้วหลังจากนี้ดูเหมือนว่าจะมีแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาแทนที่ อะไรที่คุณทุ่มเทออกไป อะไรที่คุณให้ออกไป แล้วคุณยังไม่ได้รับผลตอบแทน นี่แหละค่ะ หลังจากนี้แหละ สิ่งที่คุณให้กับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง จะคืนกลับมาหาคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นความรัก การเงิน การ support การช่วยเหลือ ช่วยเหลือใครไป ให้อะไรใครไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับคืนมาเพื่อตอบแทนสิ่งที่คุณทำ แล้วมองว่ามันจะเป็นความสุขและความสบายใจมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะนิยามสิ่งนั้นเป็นคนสิ่งของหรืออะไรก็ตามแต่ แต่มองว่าหลังจากนี้คุณจะมีความสุขกับชีวิตมากๆ คุณจะรู้สึกว่าคุณอะเหมือนได้เกิดใหม่ มันจะมีแต่อะไรที่ดีเข้ามา มันจะมีแต่คนเข้ามา support ให้การสนับสนุน เหมือนชีวิตคุณอะได้รับของขวัญของรางวัลชิ้นใหญ่ เพื่อตอบแทนความดี ความพยายามและความทุ่มเทของคุณ random นี้เลยบอกคุณว่า ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ และสิ่งที่คุณทุ่มเทออกไป มันไม่ได้สูญเปล่า ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสำหรับ random นี้ขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ random หน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวัง คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ